สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มุนออยู่ในป่านะคะ เรากำลังมาเก็บก้อนหินค่ะทุกคน แล้วก็พามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ นั่นก็คือมนุษย์กินหินค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคน หินก้อนอย่างเนี้ย หินก้อนอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเอาไปเผาแล้วก็เอามาทำเป็นปูนที่เขาไว้ใช้กินกับหมากนะคะ ซึ่งวิธีการเลือกก็ไม่ยากนะทุกคน ก็คือการใช้วิธีเป่า นี่เวลาเราเป่าแล้วมันก็จะมีไอน้ำเกาะอยู่ตามหินอย่างเนี้ยนะคะ เห็นไหม มันเหมือนเปียกๆ แต่ก็คืออันเนี้ย มันเป็นไอเนี้ย เราจะดูออกนะคะ ว่าอันนี้คือหินที่กินกับหมากนะคะ โอ้ ข้างหลังนี่ตีกันใหญ่เลยทุกคน นี่นะคะ บองเขาก็จะเก็บแบบก้อนใหญ่ๆนะคะ ทุบก้อนใหญ่ก่อน คือแบบเป็นหินแบบก้อนใหญ่มาก คุณพ่อแล้วก็น้องพระนะคะ ก็จะเก็บแบบทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย เล็กเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคน เวลาเราเอาไปเผานะ มันก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านผงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นก้อนแบบเท่ากำปั้นนะทุกคน มันจะกำลังพอดีเลยนะ โอ้ย มันกระเด็นใส่ชั้นเจ็ดจังเลย ทุกคนที่นี่เขามีความเชื่อนะว่า เวลาเรามาทำอะไรอย่างเนี้ย เราไม่ควรที่ ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมุนอจะบอกนะคะว่า ข้อห้ามของการมาเนี่ยทุบหินอย่างนี้นะคะ ทุกคนมันมีข้อห้ามนะ แล้วมันก็เป็นข้อห้ามที่แบบต้องทำตามนะทุกคน ถ้าแบบเราไม่ทำตามนะ มันก็จะไม่ได้ปูนนะทุกคน โอ้โห มนุษย์ยุคหิน มนุษย์กินหินนะทุกคน ดู อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะทุกคน ครั้งแรกที่มุนอมาเห็นอย่างนี้เลยนะว่าเขาทำอย่างเงี้ย ครั้งแรกในชีวิตเลย ปกติไม่เคยเห็นนะว่าเขาทำอย่างนี้ เขาเคาะอย่างนี้ เขามาตีอย่างเนี้ย ดูรวมๆแล้วมันก็น่ากลัวนะ คนอะไรกินก้อนหิน
ก็หินนะแก้นะ ไม่ใช่หี
<laughs> คนอะไรกินหินเนาะทุกคน ดู
บ้าหรือเปล่า
และนี่ก็ไม่ใช่กลุ่มแรกนะที่มา ก่อนหน้านี้ก็มาแล้วหลายกลุ่มนะ คือที่นี่เขาจะกินหมากกันเป็นหลักนะทุกคน บุหรี่นี่ก็จะมีแค่น้องๆวัยรุ่นนะคะ ที่สูบ ส่วนใหญ่จะเป็นคนกินหมาก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาเห็นว่าเขาทำอย่างนี้ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน มุหน่อเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนมุหน่อนะ มุหน่ออยู่ในหมู่บ้านเอง แต่ว่ามุหน่อก็ไม่เคยมาดูวิธีการเคาะอย่างนี้เลยนะ
แม่ลงไม่รู้หรอก
<laughs> บองเขาสงสัยนะ เขาบอกว่ามุหน่อใช้ชื่อมุหน่อเลยเหรอ <laughs> นึกว่าชื่อนางแฝงแบบน้องเชอรี่อย่างนี้เหรอ <laughs> น้องแอปเปิลเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะคะ เราก็ชื่อมุหน่อนี่แหละค่ะ โอ้โห จากหินก้อนใหญ่เริ่มเทิมไปละครึ่งหนึ่งนะทุกคน อันนี้ถ้าเราเคาะไม่หมดเดี๋ยวมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมาเคาะต่อนะ อ๋อ อ๋อ ไปแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ย
แลมโบ้พาสองจานเลย
ไปละ ไปละ
ว้าว ไปไปวะ
<laughs> เสร็จแล้วนะทุกคน เสร็จแล้ว ก็คือเอาไปวางไว้ข้างถนนเลยค่ะ เดี๋ยวก็ใช้มอเตอร์ไซค์แบกไป นี่นะทุกคน อันนี้จะเป็นหินนะคะ หินที่เราเอาไปเผาเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะกลายเป็นหินก้อนขาวๆนะคะ เมื่อวานจะสังเกตว่ามันเป็นสีดำนะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีขาวแล้วค่ะ เพราะว่าเผาไฟทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้ไปเขี่ยออกมาเรียบร้อยค่ะ คุณป้าก็จะเป่าเศษดินอะไรที่ติดก้อนหินออกก่อนนะคะทุกคน อ๋อ แล้วก็นี่เลยค่ะ หม้อน้ำร้อนนะคะ ทุกคนเตรียมรอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหินที่ได้นี่นะคะ มาจุ่มในน้ำร้อนนี่ค่ะ ที่สำคัญนะทุกคน สังเกตได้เลยนะ คือแบบจากเมื่อวานนะทุกคน หินก้อนอย่างเนี้ย คือแบบหนักมากๆเลยนะ แต่อันนี้คือแบบกลายเป็นแบบหินเบาๆเองนะคะ เนื่องจากมันกลายเป็นปูนแล้วนะ นี่
พอละว่า
เออ พอลัง พอลัง เราจะให้คุณป้าจุ่ม อุ้ย จุ่มลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ อุ้ย คล้ายๆเหมือนกรดกำลังทำงานนะทุกคน ดูน้ำ เมื่อกี้น้ำใสๆ ตอนนี้กลายเป็นน้ำปูนแล้วนะทุกคน คุณลุงคุณป้าก็ช่วยกันเป่าค่ะ อู้ น้ำนี่คือแบบต้องเดือด ต้องเดือดแบบร้อนจัดเลยนะทุกคน โอ้ ดูดูดู มันกำลังทำปฏิกิริยากับน้ำร้อนนะคะทุกคน เราต้องอยู่ไกลๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่เรานะ <laughs> นี่ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นนะทุกคน เมื่อหน่อเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะว่าเขาทำอย่างนี้อ่ะ ปกติก็จะเห็นแบบที่เป็นเยลลี่แบบที่เขากินกันแล้วนะทุกคน กินปูนนะคะ นี่ดูเดือดปุบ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 เลยนะ เมื่อกี้ไม่เดือดนะคะ โอ้ย ปุ๊บปุ๊บ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ ทุกคนเดือดดีมากเลยดู ไม่มีไฟนะคะ ข้างล่างไม่มีไฟนะคะ ตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะทุกคน ไม่มีไฟ พื้นก็เปียกนะ ดู ร้อง
啊，就不胖的了，不接的好了，他弄的呢。我那个来比赛。
เดือดแบบปุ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 บเลยค่ะ เมื่อกี้จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะเอาออกจากหม้อมันก็จะกลายเป็นก้อนหินเล็กๆนะคะ อุ้ยน้ำปูนเข้มข้นมากเลยนะทุกคนเนี่ย นี่ทุกคน น้ำมันเริ่มเป็นไอ้นี่แล้วนะ ข้นๆแล้วนะ เป็นน้ำปูนแล้วนะคะ เป็นชั่วโมงแล้วก็ยังเดือดอยู่นะ ดู นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่นะ อันข้างบนนี่เราก็จะใส่แกลลอนไว้นะ รอให้มันตกตะกอน แล้วก็เทน้ำทิ้ง ค่อยๆเทน้ำทิ้งไปค่ะ แล้วมันก็จะได้เป็นปูนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ทุกคน จะเป็นปูนนะคะ ที่คุณป้าเขาทำเสร็จแล้ว นี่ ใส่ถังไว้เรียบร้อยค่ะ ถังนี้ด้วยนะคะ นี่
เราต้องเข้าเรา
ในแกลลอนด้วยนะทุกคน ในแกลลอน2
ลูก
นี่ทุกคน
นั่นเนี่ยมีชีวิตนี่นะ
นี่ เป็นปูนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบพรุ่งนี้เช้าก็คือน้ำมันจะขึ้นมาประมาณน้ำใสๆนะคะ อันที่เป็นน้ำเนี่ย อีกนิดนึงประมาณไม่ถึงแก้วหนึ่งแล้วค่ะ เนี่ยทุกคนจากหินก้อนใหญ่เท่ากำปั้นนะคะ เท่ากำปั้นน่ะพอเราเผาออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นหินแค่เนี้ย เท่าเม็ดทรายแล้วนะคะทุกคนเนี่ยทรายนะคะเนี่ย
นั่นไงแล้วก็มา
ฮะ
บ่อาจจะไป
มันกลายเป็นเม็ดทรายหมดเลยนะทุกคน ก้อนใหญ่ๆเลยนะเผาเสร็จแล้วก็ละลายน้ำร้อน ละลายน้ำร้อนแล้วก็ เหลือแค่นี้ค่ะหินที่เป็นหินนะคะเขาก็จะใช้ผ้าขาวบางนะทุกคนผ้าขาวบางหรือว่ามุ้งประมาณ 2-3 ชั้นนะคะเพื่อกรองเอาเศษหินออกแล้วก็เหลือไว้แต่น้ำปูนนะคะนี่ ก้อนหินที่เป็นก้อนๆแบบเท่ากำปั้นใหญ่ๆก็คือแบบจะเหลือเป็นผงๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือ กว่าจะได้ปูนมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ยากยากมากๆเลย ซึ่งมันออกก็เคยเห็นเขาทำวิธีทำครั้งแรก แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะว่าเขาทำอย่างนี้เขากินอย่างนี้นะแล้ววิธีการเลือกหินก็คือก็ดูไปแล้วนะคะส่วนตั้งแต่คลิปแรกเลยนะทุกคน ตอนที่เปิดคลิปมานะมุนอบอกว่ามันมีข้อห้ามนะคะข้อห้ามก็คือ ข้อห้ามนี่ เป็นความเชื่อแล้วก็มันค่อนข้างจะจริงมากๆเลยนะทุกคนเขาบอกว่าเวลาทำปูนหรือว่าไปทุบปูน เวลาเราไปทุบปูนนะทุกคนไปทุบก้อนหินที่มันเราจะเอามาทำเป็นปูนนะคะก็คืออย่าให้ คนที่แบบเขาท้องคนท้องหรือว่าสามีคนท้องน่ะเห็นเด็ดขาด ถ้าเห็นนะทุกคนเอามาเผาน่ะปูนน่ะต่อให้มันจะเผาดีขนาดไหนเวลาเราเอาไปจุ่มน้ำร้อนน่ะปูนมันก็จะไม่ออกมาไม่รู้ว่าหมู่บ้านอื่นเขาเชื่อแบบนี้ไหมแต่ว่าที่นี่เขาเชื่อแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่า ถ้า สมมุติว่ามีคนท้องนะทุกคนสามีคนท้องหรือว่าทักเราแบบสมมติว่ากำลังเห็นเราทำอยู่เนาะอุ้ยทำอะไรน่ะเธอทำอะไรอย่างเนี้ย หรือว่าเวลาเราแบกก้อนหินกลับมาน่ะแล้วเขาก็ถามเราว่าแบกอะไรอย่างเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะพยายามไม่ตอบนะทุกคนบางทีมีเคืองกันนะคือแบบ คนสามีคนท้องน่ะถามว่าฉันไปเจอคุณป้าเนี่ยสมมติว่าคุณป้านี้นะแบกก้อนหินแบกอะไรก็ไม่รู้หนักมากๆเลยพอฉันถามเขาว่าแบกอะไรทำอะไรอย่างเนี้ย เขาก็ไม่ตอบหยิ่งมากเลยอย่างเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเพราะว่าเขามีความเชื่อเขามันเป็นเคล็ดนะทุกคนคือแบบเวลาเราทำก้อนหินหรือว่าปูนอย่างนี้นะก็คือห้ามให้ คนท้องหรือว่าสามีคนท้องเห็นหรือว่าทักนะทุกคนนี่คือในเดทแบบชื่อจ้ะพอหมูโดนคลาดังแน่นะ
ครบขาดำเลย
บอหลังพี่ที
ล่างไปล่าง
อ๋อ <laughs> คุณป้าก็เคยเจอประสบการณ์นะทุกคนคือแบบอเบยอย่าง
ล่าง
คลาดังแน่
เวกีเมียกีล่างไป
อ๋อนะเห็นไหม ก็คือแบบบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าภรรยานะที่เป็นคนท้องนะทักนี่ก็คือแบบปูนมันไม่ลงเลยจริงๆนะทุกคน
เวกีเมียกีเมียเด ขาดังคือนะ
แล้วมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยเขาก็เลยทำข้อห้ามเลย
บอกกันแล้ว
ก็เลยมีข้อห้ามขึ้นมานะว่า ระหว่างทำปูนที่แบบเรากำลังทุบปูนไม่รู้กับชาวากองยาวแค่ดังที่แบบไม่แบบว่าเนี่ย
啊，就那万日不我看太厉害。
<laughs> ก็คือตลอดนะทุกคนตลอดระหว่างแบบขั้นตอนต่างๆที่เราทำปูนอ่ะห้ามพูดคุยหรือว่าให้คนที่เขาท้องหรือว่าสามีคนท้องเห็นเด็ดขาด ถ้าเห็นก็คือจะไม่ได้ปูนเหนื่อยเปล่าๆทุกคน มันคล้ายๆเหมือนกับอันนี้ถ้า เปรียบเปรยนะทุกคนถ้าแบบเปรียบเทียบนะก็คือแบบคนท้องอยู่ใช่ไหมทุกคนก็คือแบบลูกเขาอยู่ในท้องอยู่น่ะ มันก็เหมือนกับปูนที่อยู่ในก้อนหิน ตราบใดที่เขายังไม่คลอดลูกออกมาปูนมันก็จะไม่ลงนะทุกคนประมาณนั้นนะทุกคน
ตอนล่างไปหรือคนล่างหน่อย
มันก็ คือแบบบางคนอ่ะเขาเผาปูนออกมาน่ะน้ำหนักเบามากคือแบบเป็นปูนสวยมากๆเลยนะแต่เอามาจุ่มน้ำร้อนไม่ออก เป็นน้ำใสๆซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงก็คือแบบเขาก็เลยเป็นความเชื่อนะคะว่าห้ามให้สามีและก็คนท้องทักนะคะหมู่บ้านอื่นเชื่อเหมือนกันไหมก็คือแบบคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราซึ่งตอนนั้นเมื่อเราจะพูดแล้วเมื่อเราคิดในใจว่า แล้วเราพูดได้ไหมเราพูดถึงคนท้องได้ไหมอย่างเนี้ยระหว่างที่เรากำลังทุบก้อนหินอยู่นะคะก็เลยอู้ไปก่อนไม่พูดนะคะ พอมาถึงตอนนี้ก็คือทำเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะก็เลยพูดได้นะ <laughs> จริงๆแล้วคุณป้าเขาบอกพูดน่ะไม่เป็นไรเราพูดกันเองเราไม่ได้ท้องเราไม่ได้มีคนท้องอะไรก็คือพูดได้ นี่นะคะทุกคนวันนี้ก็เสร็จไปแล้วค่ะกว่าจะได้ปูนนี่หลายวันมากๆเลยนะคะนี่ เสียเวลาหลายวันมากเลยทำงานทางการอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยนะต้องเฝ้าต้องดูนะ ก็คือนี่ค่ะคนที่สนใจก็คือสั่งซื้อกับคุณป้าเลยนะคะของมุนหนอไม่มีนะก็คือคุณป้าเขาเป็นคนทำ กว่าจะได้คลิปนี้ก็หลายวันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาตีคุณอยู่
นี่นะคะก็คือจะกินกับหมากนะคะก็ใส่ลงไปน้อยนึง
ถ้าเราเดี๋ยวยึดรู้บ้านเลย
นี่ค่ะทุกคนเนี่ย
จะแก้
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะกินกับหมากอย่างนี้เลยนะคะใส่ลงไปค่ะ ก็คือจะมีถุงหมากกันทุกคนเลยนะคะ